สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง Nackseeyou เช่นเคยวันนี้ผมจะมาเล่นปืน Kingfisher ตามคำเรียกร้องเข้ามากันเยอะมากๆเลยปืนเนี้ยพี่ไม่ค่อยจับปืนนี้เลยปืนนี้คนไม่ค่อยนิยมเล่นกันเลยเพราะว่าอะไรนะครับผมรู้อยู่แก่ใจกันทุกคนนะทำไมถึงไม่เล่นน่ะวันนี้เนี่ยจะมาจับ Kingfisher คู่กับ MP40 Level 8 ที่เราจะเข้าไทยนะไปรับชมในเกมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไป สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาตามหาปืน Kingfisher ให้ทุกคนดูกันว่ามันมีคนขอเข้ามากันบ่อยเหลือเกินปืนนี้เป็นปืนที่ผมแบบแทบจะไม่อยากจับมาเลยว่าปืนมันเล่นยากมากเลยผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะหาเจอแล้วเราจะสามารถเก็บกู้แรงขึ้นไปได้หรือเปล่ากับปืน Kingfisher ในวันนี้เอาละครับตอนนี้เหมือนเราจะวิ่งมาแล้วมันมีศัตรูแบบกำลังนั่งฟาร์มอยู่ว่าผู้ชม มันงงศัตรูงงว่าเราจะทางไหน เพราะว่าเขาหันไปแล้วเหมือนจะเห็นเพื่อนแล้วก็แบบว่าแอบฝั่งนี้พอดีก็เลยแบบโดนเรายิงตูดแตกพอดีนะฮะมา ในเมื่อเรามีตังค์อยู่600ทุกคนเราจะทำสิ่งนี้ทุกคนเราจะทำการซื้อพิสูจน์แล้วก็ซื้อตามล่าสังหารนะฮะ โอ้อยู่เมืองข้างเลยครับเอาละเดี๋ยวเราไปเซฮายสวัสดีทักทายเขากันหน่อยดีกว่าโอ้ยแต่ว่าของแต่งปืนผมไม่แน่นเลยวันในรอบนี้ มาแล้วครับผมเหมือนศัตรูจะแบบอยู่นิ่งๆเลยเขาหลุดหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่าศัตรูหลุดหรือว่ายังไงนะแต่ว่ายืนนิ่งแบบนิ่งกิ๊บเลย เนี่ยไม่ขยับไม่อะไรเลย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอะเอาเป็นว่าผมเดาฟันธงไปเลยว่าเขาน่าจะหลุดนะครับไม่ก็แบบอาจจะแบบ แอบหรือเปล่าวะแคมหรือเปล่าวะ แคมอยู่ตรงไหนวะท่านผู้ชมบนป้อมเหรอ อ๋อนั่งอยู่บนป้อมนะครับไม่ได้หลุดไม่ได้อะไรนะผมแต่ว่า รอจอบลอยอยู่ลูกซองของเขา เขาชื่อว่าปาย
Double kill.
สวัสดีปายเราแน็กเองขอโทษนะ <laughs> เหมือนเราจะเจอได้ของแบบว่าพี่ๆน้องๆผู้เล่นใหม่นะผู้ชม นี่เขากำลังหัดเล่นอยู่ไอ้เราก็มาสุ่มเจอเขาเนาะแรงแดง2ดาวนี่เนาะ ทุกคนตอนนี้ก็ได้ Kingfisher มาแล้วพระเอกของงานก็ MP ที่สุดเลเวล8พระเอกของงานเหมือนกันในวันนี้ศัตรูเหมือนจะแบบว่าตั้งแบบว่าป้อมที่จะล่าผมหรือเปล่าว่าตั้งรับพวกผมอยู่แน่ๆข้างล่างมาดูดีกว่า ศัตรูอยู่ตรงไหนวะข้างบนเหรอหรือว่าข้างล่างนะผู้ชมผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะผมจะทำการยิงสลิงไปอุ้ย โอ้ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนเลยว่ะเฮ้ยไม่ใช่ข้างล่างนะ อุ้ย เอาไงเพื่อน ศัตรูอยู่ข้างบนเหรอ ข้างบนหรือข้างล่างมาอ๋อมันแปลงเป็นลิง
Triple kill.
โอ้โหเกือบผมตายนะฮะแล้ว
Quadra kill.
MP40 ของเรายังสามารถแบบว่ายื้อชีวิตเราเอาไว้ได้ทิ้งกระสุนแล้วก็เก็บปืนสลิงครับผมแย่งเพื่อนครับผมเดี๋ยวเพื่อนเก็บไปเดี๋ยวเราไม่ได้ใช้ <laughs> เฮ้ยกูนี่แม่งโคตรชั่วเลยเดี๋ยวผมไปซื้อตาล่าทหารต่อดีกว่า ใครกันจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปเปี้ยงวินี่ไง อ๋อกำลังชุบเพื่อนอยู่พอดีเลยนี่เดี๋ยวผมซื้อทางด้านของเกาะ3ใหม่ดีกว่าครับผมเพราะว่ามันเป็นแค่เกาะ2กลัวมันแตกเร็วอ่ะเมื่อกี้ ผมมีอุ้ยผมมีแท่นโดดด้วยนะครับนี่เดี๋ยวแท่นโดดเดี๋ยวปล่อยโดนด้วยเพื่อน ขอคำสั่งระดมพลก่อนตามฉันมา เอาละเหมือนเพื่อนจะมุ่งหน้าไปที่เป้าหมายตาล่าของเราเหมือนกันนะผมแต่ว่าเป้าหมายตาล่าเปลี่ยนใจที่จะไม่ชุบหรือเปล่า อ๋อแต่เขาไม่ได้เปลี่ยนใจครับเขาเหมือนแบบว่าวิ่งแบบอยู่ในเมืองเฉยๆ ผมคิดว่าเพื่อนเขาอาจจะไม่ตายก็ได้นะ เดี๋ยวเราลองปล่อยโดรนดีกว่าเอ้าแล้วศัตรูแบบวิ่งมาอย่างนี้ วิ่งมาอย่างนี้ตรงปาปิก้าของเราอุ้ยคิงฟิเจอร์ยิงไม่ได้นะครับ คิงฟิเจอร์ของเรา ซัดเข้าไปที่หัวแต่ไม่ร่วงนะผมโดนหน้าของเล่นรหัส ใครยิงวะว่าข้างล่างยิงโอ้โหแล้วโดนล้าหมดเลยโอ้โห เพื่อนเราก็โดนล้าเหมือนกัน มันล้าพวกเราได้เลย กูจะอัดตัวยิงล้มไปแต่ไม่รู้ว่าใครยิงนะไม่ใช่เพื่อนเราแน่ๆชื่อกูไม่ใช่นั้น เพื่อนเราไม่ได้มีชื่ออย่างนี้ มันอยู่ไหนวะไอ้คนไหนมันฆ่าเพื่อนเรา นี่ยิงหมดแม็กเลยปืนเรานี่ดูไว้ก่อนจะตาย
Dominating.
แม่งโคตรเบา ข้างบนมีคนเหรอเก็บของต่อก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยมีปืนสลิงอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชมเขาทำไมปืนสลิงเขาเยอะจังเลย แล้วก็ move on จากกระสุนปืนสลิงไม่ค่อยได้สติประเด็นนี่อ่ะเก็บมา แล้วก็จะปล่อยโดรนเข้าไปข้างบนดูนะมันจะมีคนหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน กับระเบิดนี่มันมีงานไหนบ้างที่ผมจะไม่เหยียบบ้างวะเนี่ยให้ตายเถอะไปซื้อตาล่ากันต่อดีกว่าข้างบนไม่มีคนนะครับผม
พบศัตรูแล้ว
เอาละเอล็อกเด้งขึ้นมาพอดีเลยขอบคุณมากแบบว่าเป็นอะไรแบบว่าโคตรดีเวลาเลื่อนรถแล้วเอล็อกเด้งเนี่ยแจ่มจัดแล้วตอนชาร์จแล้วโดนออกนี่ก็โคตรแจ่มจัด มาดูกันดีกว่าผู้โชคดีคนต่อไปเขาจะมีนามว่าอะไรผู้ชมหรือเราได้ไป5 kill แล้วผมไม่รู้ว่าได้ปืนอะไรมาบ้างนะ
พบศัตรูแล้ว This mission accepted.
นี่ไงไอตัวนี้กูจะอัดตัวนี่แหละตัวตอนแรกที่ผมมามันยิงคิ้วผมไป
ไปตรงนั้น
ตัวนั้นแหละเพื่อนไป มา ตามมาเลยเพื่อน มันจะอยู่ตรงแถวๆวงชุบด้วยนะครับขึ้นหลังคาบ้านนี้แล้วกันนะ ศัตรูกูอ้าวศัตรูแล้วออกอย่างไวอ้าวมีคนอยู่บนซ้ายมือครับวิ่งอยู่ตามพื้น ขึ้นมาข้างบนหรือเปล่า ขึ้นปะ ขึ้นไหม ขึ้นไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้นอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับผม
พบศัตรูแล้ว
คิงฟิเจอร์บอกเลยว่าระดับแบบระยะใกล้ๆเนี่ยอันตรายสุดๆมันแรงเอาเรื่องมากๆถ้าแบบว่าไม่ไกลนะครับผมแต่ถ้าไกลคือกำ
Unstoppable.
<laughs> ไปตามล่าตาล่าอุ้ยเอ้า อ้าววิ่งมาอย่างนี้ก็แรมเพจสิครับพ่อหนุ่ม
ไปตรงนั้น
ผมจะทำการฝังไอ้บอลแล้วก็ตั้งซื้อเก็บของเว้ยยาใหญ่ผมว่าผมไม่ใช้ยาเล็กดีกว่า ผมใช้ยาเล็กให้หมดนะครับผมทิ้งให้หมดแล้วก็ใช้ยาใหญ่พูดผิดพูดถูกเลยนะครับพอดีช่วงนี้แบบว่าพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอไม่ค่อยสบายคอก็เจ็บแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบพูดจะชิบหายแล้วก็เจ็บคอเพิ่ม เราเนี่ยนะ เฮ้ยเหมือนมันจะหนีผมรัวๆเลยผู้ชมดูดิ ผมจะวิ่งไล่เขาแล้วกันผมโดยใช้ปืนสลิงโอ้โหเจ็บจี๊ด เอาละครับตอนนี้เหมือนศัตรูแบบว่าจะวิ่งแบบป้าไปเอ้าเพื่อนเบอร์หนึ่งตายพอดี เหมือนศัตรูแบบว่าไปแบบตันที่นอกหมอกนะทุกคนก็คือต้องวิ่งกลับมาเอ้าแต่มันพาเพื่อนมันมาด้วยไม่ได้มาคนเดียวซะด้วยประเด็นเนี่ยฮะ ยิงไปก่อนทุกคน เอาละครับปาปิก้ามันจะบินมาช่วยเราหรือเปล่า อ้าวแล้วศัตรูเป็นสกาด้วยว่ะผมว่าอันตรายนะครับเราน่าจะวัดยากดูระยะเนี้ย เราต้องไปเล่นระยะประชิดว่ะถึงจะวัดสกาได้ระยะนี้แหละครับมา
ไปตรงนั้น
หายละโก แม่งโดนเพื่อนมันเจาะล้อมนะครับผม งานเข้าเลย
ไปตรงนั้น
ไม่ตาย โอ้ไม่ตายได้ไงอ่ะ MP0 เรารู้สึกว่า
ช่วยด้วย
damage จะบักบ่อยมากนะครับ เอาวะมันเป็นสกาผมไม่กล้าวัดกับสการะยะไกลท่านผู้ชม อ๋ออยู่บนหลังคาเหรอ
พบศัตรูแล้ว
ผมว่าไม่ตายก็น่าจะแบบว่าเจ็บจัดนะช็อตนี้ ไม่ตายก็ค้างเหลืองเราวะเฮ้ยเองกับข้านะน้อง เดี๋ยวพันยาใหญ่ก่อนพันยาใหญ่ก่อนโอ้โหวงเล็กมากเลยครับต้องแบบดึงปืนสลิงรัวๆเข้าวงแล้วตอนนี้ ต้องห้ามโดนยิงด้วยถ้าโดนยิงนี่คือผมมีโอกาสตายค่อนข้างที่จะสูงเลย สูงมากๆด้วยปึ๊บ โอ้โหไม่ตายว่ะ น่าจะชุบเพื่อนมันได้นะครับ เฮ้ยไม่แน่ใจว่าอ๋อ อันนี้ก็มีเพื่อนผมดาวไป2ไม่แน่ใจว่าตรงกลางเสานี่ล่วงไปหรือยังนะครับผม แต่ว่าศัตรูอยู่ขวามือก็มีซ้ายมือก็มา เอาไงดีวะท่านผู้ชม เราจะทำการไปตรงซื้อเพื่อนเลยดีไหม ไปต้องวัดดูนะครับรักเพื่อน โอ้โห โอ้ตัวนี้มันตายนะผมมันโดนแบบยิงตายนะมันแบบเจ็บจากเราจัดๆเลยอะ เอาเด็กกูซื้อตาล่าต่อได้มาเด็กไม่หวั่นไม่เคยกลัวอยู่แล้วจังหวะนี้ เมื่อกี้มันมีของศพอยู่แต่ว่าเก็บไม่ได้มา ตรงไหนวะผมหาไม่เจอไว้ตัวขวามือหรือว่าบ้านนี้อยู่แน่ๆอยู่บ้านนี้ นั่นไง มามึงมานี่มา
ไปตรงนั้น พบศัตรูแล้ว
คิงฟิเชอร์ชาร์จ คิงฟิเชอร์ชาร์จ ไอ้หนุ่ม
Killing spree.
ต้องเจอพี่หน่อยเอ้าตรงกลางมี มันจะดาวเพื่อนเราไปแล้วนะ เฮ้ย ว่าผมได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้ทุกคน บนหลังคาอยู่ข้างล่างวะ มันมีคนอยู่บนหัวผมหรือเปล่า หรือว่าบนหัว อ๋อบนหัวนะครับผมมันยิงปืนสลิงไปตรงไหนก็ไม่รู้อะ อันตรายว่ะตอนนี้คนก็เหลือแบบ 6-7 คนเลยนะครับ สถานการณ์ค่อนข้างจะยุ่งเหยิงจะจัด ปาปิก้าโดนยิงหลังมาจากไหนน้อ จิบจับจิบจับมาเมื่อกี้นะหาไม่เจอ อ๋อบนหลังคาตัวนี้ยังอยู่นะครับผม โอ้ขึ้นไปยิงมันไม่ได้หรอมันโดนยิงตายวะนะเรียบร้อย <laughs> มันโดนแบบฝั่งนู้นยิงตายครับผม4ตัวหรือเปล่าในศัตรูเนี่ย เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเอพีตูทำไมมันเบาขนาดนี้ท่านผู้ชมเอาละฮะตอนนี้เหลือศัตรูแค่2คนสุดท้ายนะผมเหมือนจะอยู่บนเขาฝั่งนู้นแหละที่มันยิงมานะ นั่นไงเราเจอละเดี๋ยวเราจะเอา Kingfisher ไปงัดหน้ามันดิมา เจอ Kingfisher พี่หน่อยน้อง เอาละฮะ Kingfisher มาลอยหลังจากวันนี้เข้าไปที่หัว200 damage งัดมี1ตัว68 damage เรียบร้อยโชว์ท่าใหม่เอาปักธง ก็จบไปที่รถสำหรับ Kingfisher นะครับผมเล่นยากโคตรๆนะแต่ก็แอบสนุกอยู่แอบมัน